ไปถามเจ้าเด้
ถามมา
เวลาข่อยขึ้นภูขึ้นผาเจ้าอยู่เฮือนเจ้าบ่คิดฮอดข่อยนะบ่
บ่ บ่อันฉันนี่
เอาขึ้น
บ่ถึกดอก
ขึ้นโลด เจ้าขึ้นสาเนาะ
โอ้แม่ความเจ้าเฮ้ย
เออ
เออข่อยเถียงเจ้าเนาะ ถึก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 อันเนี้ยอยู่นี่โอ้ยจะเป็นงาม
อย่าเฮ็ดมันสิปนกับเท้า จะเย็บยากมันก็ตายแต่ว่า
ย่างแล้วเอาไปกิน อืม กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนทุกคนวันนี้สิออกออกมานะอันนะสิออกมาจอบเบิ่งเขาแล้วก็ ว่าสิตักเอาลูกปลาคอเลยทุกคนเพราะว่าลูกปลาคอมัน มันมีอยู่ในน้องสาหะนะสงสัยแม่มันลงมาไข่ใส่แล้วก็เห็นแต่ลูกมันบอดบะเบียบะเบียเฮาก็สิไปตักเอามาอูนะ แล้วก็ออกมาจอบเบิ่งเขาเลย บ่ได้มาอะไรมื้อเติบเขาเฮาตัวนี้แถวใกล้ๆเที่ยงทุกคนนี่ บ่ค่อยปานใด มันเริ่มแดงเลย เพียอยากลง นี่เลย เสียหานสบายดีนะฮาน โอ้เบิ่งหน้าเสียหานเนี่ยนี่ทุกคนเลย ซึกนักขนาดเนาะหานตัว หานหาน บาดแบดไปเลย เขาแถวนี่ เริ่มเป็นแบบ จังไดบุนี่ <laughs> สิเป็นประมาณนี้เลยทุกคนนี่นี่ ใบมันยังอยากแดงๆจักหน่อยมันบ่เขียวนะนี่เป็นแดงๆแล้วก็ลวกๆนี่เป็นประมาณนี้ มาส่องมันก่อนเห็นอยู่บ่ โอ้ดีดีดีทุกคน บ่เบี้ยบ่เบี้ยอยู่ นี่เด้
ที่สบาทนั่นนี่เฮ้ย
อย่างว่า คอยย่างมาเบิ่งอันนี้อันนี้ นี่
ที่สบาท
เฮ้ยมันหลีเลยมันเห็นเรา เด้เด้เด้ บุบขึ้นบุบลงอยู่
เอ๊ะมันยังหน่อยก็สิเอามันเนาะ
ลองกับผัวเฮาสองคน
สบายดีทุกคน
มันใหญ่บ่ได้กินมาได้เฮ้ย ไผสิลงน้ำ
เนี่ย
เออตีนจะเป็นหยังคะเนี่ยนะ
เตหิน
เออมันเป็นตาหยานเถอะเฮ้ย คือเป็นตาอันเหนืองแท้ผู้เป็นตาหยานตีนขาดเนาะ
ยามาแล้วตีนมันอยู่ไกลหัวใจ
บ่
เออ
ค่อยๆติแล้วมันอะนะมันหยาอีเลยนี่ มันย้ายบ่อนไปเลยนี่
อ๋อมัน
เนาะเขาพี่อาลงเบิดถงด้วยบัดนี้ มารอบนะไข่แหน่บัดนี้แห้งแดงกว่าเก่าบัดนี้
สิถามอะไรหยัง
เราต้องตักไว้ไว้ อะไรให้มัน
จะมันบ่ถามมันใหญ่คันแนวนั้น
ถ้าให้มันใหญ่มันก็สิบ่ได้กินมัน
เอาลง
เฮ็ดเจ้าก็ลงตัวจะใส่สูงขาสัน
บ่นะ ลงจะได้เคยเจ็บตีน ไปพูด
ไปจะได้เลยลงหนีเลยบ่เฮ้ย
อ้าวมันมันจะไปกลาง
มันสิไปกลางเลยเขาบอกมันอยู่หิม
ไปคอยลงนะมันชื่อนี่แหละมัน
อะดิถามมันเขามาหิมก่อนนะดิ อะดิดิมันเขามาหิมเลย
เบิดและป่านี่มันกินเนาะ
เออ
ปลาเลี้ยง
อันนี้ค่ะบ่เบียบ่เบียบ่เบียอยู่น้ำตีงอยู่หันนั่นแหละลูกปลาคอเลยค่ะทุกคน ยับไปถ่ายไกลๆบ่ได้มันเห็นแล้วมันมันหลีมันหลีมันหนี ฮะ อู้ตัวนั้นสงสัยปลาเขาเลี้ยงบ่เบียบ่เบียอยู่พูไปลงทุกคนบัดนี้ คอยลงแต่ว่าพวกเฮาเพิ่นบ่อยากลงน้ำนี่
นี่
นี่แหละแต่มันสิบ่ถือมันนะ
มันคือแซ่นี่จะออมทั้งพุทธ
ข่อยก็อ้อมอยู่แล้วเจ้าบ่ใช่ก็อ้อมอยู่บ่ ข่อยสิดึงจะตกน้ำฮะ
พูดเจ้าชะน้ำมันพูด เอาจะเฮ็ดอะไรจะมีคือ เฮ็ดมันต้องโตเป็นอะไรที่ล่ะ
มันก็บ่ถือแหล้ว บ่เห็นมันรู้มันสับนี่มันมันหลีแล้วพอแห้งนี่บ่เห็นมันบ่อันสับนี่
เอาขึ้น
บ่ถือดอก
ขึ้นโลด เจ้าขึ้นสาเนาะ
โอ้แม่ความเจ้าเฮ้ย
เอ้ย
เออข่อยเถียงเจ้าเนาะ ถึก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 อันเนี้ยอยู่นี่ เอ้างูอีหยังแล้วบัดนี้หัวตะเลาะอยู่บัดนี้ดิ จะงูอีหยังทุกคนนี่จะเลาะสิลงอยู่นี่ อืม
ให้มันเต้นมาพี่ มันจะมาถือเท้า
ฮะ มันเก็บมันเก็บง่ายอยู่เฮ้ย
ยกขึ้นมา เออมันมีเท้าจะให้มันเจ็บอย่างยังล่ะ
โอ้ยจะเป็นงาม
อย่าเฮ็ดมันจะปนกับเท้า จะเจ็บยากค่ะ เอายกขึ้นมา
จะ ยกจะได
ยกขึ้นมาพี่บอลมันมีเท้านี่
เอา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  ไปสิเฮ็ดคือเจ้าบอกเลย อือหือ
เอายกมา เออทำไรมาพี่
เออแม่นความเจ้าเนาะ
เอ้ยเถียงคนเนาะ
เจ้าสลาดเลย
คนประสบการณ์หรือคนบ่ประสบการณ์มันก็ต่างกัน
อู้ยังอยู่เลยตักอีกไปถึงอีก
ถึงที่บาตมิดนี่แหละ
เนี่ย
เอา เอามันได้ไปใส่ปะนี่
จะได้เจ้าย่างไปง่ายกว่าข่อย
อืม
บ่ใส่น้ำก็ได้นะเฮ้ยมันเหลือกเนี่ย
เอ้า มันก็ตายแต่ว่า
ย่างแล้วเอาไปกิน อือหือ ตักบาดเดียวบ่เฮ้ย มึงที่เก็บเอาก่อนตีตัวนี้ นี่นี่
จ้ะจ้ะ
ตัวตัวอยู่ในเท้านี่ บ่เก็บก็เสียดายได้นี่
หันหันหัน
โอ้ยจิมันงามเลยทุกคนนี่
เหยียดหน้ามึงดิ
สวยๆอยู่ คือไอ้ก็หนาเจ้าขนาดมุนมิ่นเบิด นางเก็บบัดนี้เฮา เฮาผู้หญิงนี่มักเก็บเด้ส่วนผู้ชายก็จะบ่ได้มักได้นางเก็บคือเฮานี่ เพิ่นเพิ่นสอนนำเฮานี่ก็ถือว่าดีเลย
เฮ้ยมันแต่งเบิดเลยเว้ย
เบิดแล้ว จนจนเครือมันตายเบิดพอแห้ง
นี่นี่ใช่มันบ่หมากวะ
จังว่าแหละ ยังอยู่เลยทุกคนพูดดิ ยังบ่อนอยู่น้ำยังตีตักอีกจะสิถือจะบ่ถือผู้ เฮ้ยยังหมูใหญ่คือกันเฮ้ย ยังกับหมูใหญ่ขนาดนี้นี่ ตักอีกกระทึกนี่
ฮะ
ตักอีกกระทึกนี่เห็นบ่นี่หมูใหญ่นี่
เออ
ตักอีกตักอีก
พูดจะลงมาแต่พูด แล้วเจ้าก็ไล่มา
โอ้แม่มัน แม่ป้าโอ้
เออเจ้าก็ท่าท่าอีพูดมันมาก ย่างเข้าไปก็ได้อิสาไป
นี่บ่
เออ ขึ้น <laughs>
เออยังถือคือเก่าอยู่
ดึงไปละ
แต่ถือบ่หลาย ถืออยู่ทุกคนรอบสองกันเลยนี่ แต่ถือบ่หลายปานใด เท่าแต่นั้นมันสิเคลียร์โลกเออเฮ้ย
เอ้าตัวนี้ที่มันตายเลย
จ้ะ
แม่มันชอบกิน
แม่มันเมื่อกี้นี่บ๊อบบ่ เช็ดอะไรเลยกินนี่ สิอู้เอาบ่ได้หมู
จ้ะ เขาบ่เคยกินจากเถือลูกประคอ
จะบ่เคยกินบ่
อืม
ก็สิพาจะกินเองเฮ้ย อืม พอเรื่องแซ่บนี่มุกแล้วมันจังหอมกว่าเนาะ
เดี๋ยวหันจมูกบ่ดีมันก็ไหม
มันก็ไหม แต่ถ้าสิอัตโนมัติอู้เอาง่ายกว่า ตัวสะอ่อนอีหลี เอ้ยสวยอยู่งามขนาด เฮาตักขึ้นเลยจังได๋มันใหญ่มันสิกินปลาเฮา ตัวนี้แม่มันก็เริ่มกินแล้วแหละปลาปล่อยเฮา เท้าอันนี้เอาไปลาบกินก็ได้เด้อนี่เฮ้ย
เอาไปลาบที่
กินบ่ค่อยสิลาบสิกิน
เขาไปกินเท้า
เดี๋ยวบ่กินเท้าบ่ พอเนาะหลัง
แน่อยู่ปะ
ฮะ
แน่อยู่ปะ
มันก็ยังหั้นแหล้วว่าเรื่องเบิดมันบ่เบิดดอกค่ะเดี๋ยวยังอยู่คือเก่าอยู่
ตายอีกไปอีกนะฮันอีก
ตัก ตักอีกบ่ บาทที่สามนี่สิคืออีบ่จะได้ให้ขึ้นเลยบ่ได้ไปทาง
เออคือคืนเลยแหละ ไปเฮิงบ่ได้เด้มันออก กับมันถือกระ
เอ้ย ตักบ่ได้ก็ยังพอได้เก็บอยู่เนาะ
เออ เอา
ทางก่อน
เก็บตายอีกตายจนเบิด
เอาขึ้นมันเบิดเลยบ่
เดี๋ยวเขาจะเอามันได้ นี่ เก็บ ดีกว่าอยู่ช้อนไปซิวอยู่บ่ได้ถือปานนี้สิเด้สิบอกให้
แม่นนั่นแหละ โหแต่ข่อยไปสอนอยู่ด้านข้างถือลายเด้ ถ้วยบักใหญ่มันเลย
ดี
อ่ะ ถือมีมีคนแมงหัวคุ้ย เอาเลย โตมันอันนั้นพอดีเขาว่าซ้ำนี่ใหญ่กว่านี้ไม่ไม่ไม่แซ่บ เอาเหยียบบ่เฮ้ย
ติ
เขาว่ามันบ่ถือแล้วพ่อนะ เดี๋ยวสิตักอีกอืมหลายพันโตเดี๋ยวนี้เฮ้ย
อืมพอกับพอ มันถึงเดี๋ยว
นี่ บ่ถึงจะได้นี่
อ๋อ อืมไปพอแล้วขี้ขานแหละ
ไป พ่อกับพ่อซะหลังแยง
เอา
จุ่มอีกบ่อยู่ข้าง
พอแล้ว
บ่น่ามันยังมีเท้าอยู่
มีก็ตามมันแล้วเถอะ ให้มันจะไปติดอยู่ที่จม
ไปดิ
ทิศทางนี้ อืมก็ มันบอกอะปลายมันเถาแล้วล้างอีก
เออจะเป็นข้าวลูกเคยขับลูกเคยขวดนะ แยงกับบ่อยากล้างล้างกับบ่ร้อนล้างกับมีแต่ปลาให้ไม่เฒ่า เฮ็ดหยังก็เพื่อแต่ไม่เฒ่า เอาไปอู้บัดนี้ทุกคน เดี๋ยวก่อนสิอู้เฮาก็สิไปหาเลาะเก็บผักกะแยงก่อน ผักกะแยงนี่ก็ ยากๆเติบได้ผักกะแยงนี่ มันบ่ค่อยมีจักว่าเป็นจังไดปีนี้ อึดผักกะแยงขนาด ไปไปเก็บผักกะแยงก่อนทุกคนบัดนี้ เก็บผักกะแยงเลาะเบิ่งเขาเลย เบิ่งเพียติล่ะโอ้ยไห้ตัวนี้ คือเป็นแนวนี้เด้ แดงๆ เอ้า โอ้ปลาปลา ปลาหลายขนาดทุกคน เดินนี่เดินละอยู่ ให้ตัวนี้พอเบิ่งเนี่ยจักน้อยให้ตัวนี้ โอ้งูงู จะงูหยังอ่ะ ไปเลย ให้ใหญ่นี่เขาผูลาย ท่านละมาอันนั้น ท่านละมาถอนออกอยู่ทุกคน เดี๋ยวมีเวลาคนจะสิมาถอนเขาผูออกเขาถอนออกปีนี้เพราะว่า ปีหน้ามันสิได้บ่มีอีกนะเพราะว่าเพื่อว่าเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดข้าวปลูกกันเด้ มันยามเฮาเกี่ยวเฮาบ่ได้เลือกได้เฮาเกี่ยวไปเลย เฮาบ่จักเลือก ถ้าเฮาเลือกเฮาก็คือเลือกเฮาตัดปัญหาคือเฮาถอนถิ่มตั้งแต่ตอนนี้เลย ถ้าซั่นมันสุกแล้วมันปนกันเฮาแยกบ่ออกเฮาก็บ่ได้ดูเลือกนะยามเกี่ยวยามตัดเฮาก็ตัดแอดแอดเลยเด้ เอาไปเบิ่ง พอสะออมเฮ็ดอีหยังนี่งุบเงียบงุบเงียบ สงสัยเฮ็ดต่ออันอยู่ เฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดแล้วอยู่หอแล้วก็ไม่เฮ็ดอยู่ให้หน้าต่ออีกทุกคนบ่เคยเฮ็ดนะ ปกติใส่แต่ท่อเอาวีนี่จักว่าจะได้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสานผาเฮ็ดต่อ อืมผักกะแยงก็มีแต่บ่อนนี่แหละทุกคนนี่ นอกเรือหันก็บ่มี เก็บผักกะแยงไปใส่กับอูปลาขออูลูกปลาขอให้นี่ เก็บเอา อยู่แถวไกลๆเที่ยงก็บ่ได้มีเลยทุกคนมีแต่บ่อนนี่แหละ บ่อนหน้าเหือที่เฮาบ่ได้ดำนี่ ที่เหลือก็เฮาดำหน้าใส่เบิด มันก็บ่เป็น พอเลยทุกคนได้หลายเติบ ได้กำหนึ่ง พอแหละ ใส่พอมันหอม ตัวนี้แค่เฮาดำข้าวจ้าวทุกคน กำลังอันนั้น มีหิ่งมาห้อง หว่านปุ๋ยแล้วก็ได้ ส่วนตัวนี้ข้าวเหนียวส่วนตัวนี้ ส่วนสมอยู่ลุ่มมาข้าวเจ้า โอ้ ปลาซิว จะมัน จะมันหลายมีแต่ปลาซิว พุ่นน่ะ มันรู้ได้หลายอยู่ตัวนี้เขาหว่านอายตัวมันตัดแล้วทุกคน กำลังเริ่มแดงคือกันอีกนี่ แต่ว่าจะได้เพียกำลังเริ่มลง โอ้เหมือนน้ำตีงทุกคน มันเป็นน้ำตีงเขาเห็ดได้มีแต่ป้าเห็ด นี่นะ บ่เบี้ยบ่เบี้ย มีแต่ปลาเลย ก็ได้มันแดดนี่แห้งคักแล้วนี่ปลาหนังขอน นี่นะ ตัวอยู่หลุมเขาหวานก็เจ้าทุกคนแดงคือกัน นี่ แห้งสุกบ่เลยกลายว่าแดง เกี่ยวก็ได้ มันสุกมันเหลือง ของอ้ายให้นี่ก็ยังพอเบิ่งอยู่ก็ยังเหลืองๆแดงๆอยู่ส่ำนึง มีแต่ให้ที่มันแดงว่าหันแล้วทุกคนหั่นดิมันก็แดงแห้ง นี่บอนพอสิเฮ็ดตอนนี่ทุกคนบอน บอนลุ่มนี่แหละ ที่เฮ็ดแต่ละปีกันนะ ถ้าเพิ่นย้ายไปก็น่าสิบอนนะ บอนที่กองใหม่ไว้หั้นนะ นี่ให้ตัวนี้ให้ที่มันเหลือมแดง มันหมอกๆจักหน่อยเลยทุกคนค่ะเพียเห็ด เพียลง โอ้เราเอางอกมาผูกหิม หิมป่า มาแต่เก็บผักกระแยงเนี่ยเลือกปลาก่อนทุกคนมานี่ อือหือ อืม สะอ่อนแท้เด้ ผงออกดงเด้งดงเด้ง อืม จะเป็นงามสวยอยู่ เก็บเอาใบขามอ่อนใส่ก่อน เราต้องใส่สมนำมันจั่งแซ่บ ปรุงก่อนบัดนี้ ใส่ผักกระแยงลงไป ผักกระแยงใบมะขาม ใส่เกลือเป็นนัวเห็นดงเด้งดงเด้งแล้วนี่ ค่ะ โอ้มันเต้น ยังบ่ทันละคนเท่านั้นนี่ อือหือ เก็บไป อือหือป่นเลย ปรุงยังบ่ทันละคนอีกครับนี่ โอ้ตัวนี้หมอพอเราต้มหอยเดือ หอยเดือแต่แต่สุดสอมขึ้นป่าพุ่นแหละทุกคนนี่บ่ทันได้กินกำลังต้ม คือสิคายขี้คักแล้วล่ะนี่ อืมถ้าถ้าน้ำบกมานี่ โอ้น้ำบกเลยทุกคนตายมัน ทำกล้ามกันจักหน่อย กล้ามแล้วโหกล้ามแล้ว โห ทำกล้ามแล้ว
เฮ็ดหยังเลย
ฮะ
เฮ็ดหยัง
อูปลา
อูบ้าเหรอ
อูลูกปลา
เจ้าจะมาบอกอูเบอ
อูลูกปลา
เออ
เป็นไง
ฮะ
มันดอกประสาทลิ้นมันพันกัน
เออ ไปถามเจเด้
ถามมา
เวลาข่อยขึ้นภูขึ้นผาเจะอยู่เฮือนเจะบ่คิดฮอดข่อยนะบ่
บ่ อยากฟังแบบใจจริงบ่ได้จะได้
เออจักใจจริงนั่นแหละ
หน่อยนึง
เออ
เออเจ้าได้สัตว์ใจขึ้นหูจะบ่กินฮอดกันบ่
บอกกินฮอดแต่ลูก
เออข้อยคิดฮอดเจ้ากลัวอีกเนาะซะแล้ว เออ ข้อยจะบ่กินฮอดพอดีบ่
บ่
เออฉากเป็นเนาะ
อืม
โอ้บ่ได้โป้งหมอกันเนาะ
คิดฮอดอยู่ขีดนึง
ขีดหนึ่งบ่ แฮมเลย ป้งป้ง กินฮอดสิหลายๆเนี่ยก็บ่ได้เนาะ
อืม
ขีดหนึ่งมันเสียมกว่า เสียมสองโตไปเลยได้
มันบ่มีเวลาคิด
เป็นหยัง
มันเด็กหลาเนาะ
ปานนั้นเลยบ่
จ้ะจ้ะจ้ะ
จะบ่มีเวลากินฮอดเมีย อู้แล้วหน้าตาก็สิประมาณนี้แหละทุกคนนี่
โอ้ไม่สิดอกคือว่าเดี๋ยวไปซื้อสังกะสีมาใส่
ใช่ อืมจักแผ่นแล้วยังอีกจักแผ่น
สิบสองแผ่น
ประมาณสิบสองบ่ เผาก่อน บ่ทันมีเงิน <laughs> ถ่ายอีกก่อนจักหน่อยอย่าเผาดอก ย่อก่อนมัน อืม อ๋อผักกระแยงหุยหุย อืมเรือ อูลูกคอ แล้วก็หอยเดือนี่มีไข่ต้มน้ำ พอแล้วยังตำแจ่วอีกตัวนี้แจ่ว
นี่คือว่า
กินข้าวก่อนเดี๋ยวมามาทุกคนมา กินข้าวเที่ยง หอยกำลังต้ม บ่ขมผักต้มก็บ่ได้ใส่หยัง
ต้มซื่อ
ก็ไปนัวกับบ่พอกับพอใส่เนี่ย ก็ให้มันนัวต้มซื่อๆ
มาได้สองตัวนั้นก็บ่เห็น เพื่อนก็บ่เห็น
บักโดเขาไปโดนขัง
อีโกโก้เลย
อีโกโก้เขาบ่จัก
อยู่นะ
เจ้าเห็นไหม
อืมก็ออกมาเพิ่นเห็นอะไรโกโก้
มันชอบมาตื่นตุ่มในหลัง
มันแห้งไงบ่ชอบอยู่มันจะแห้งอ่ะ อืมแต่เอออูบ่ขอ อูบ่ขอ
ต้องหลายแล้วฮะ
อืมไปยืนอยู่อันเดียว
นั่งเครื่องหนึ่ง
มันสิกินบ่หอยเดือ ปลาขี้มันยังอยากแหย่ๆอยู่พะนะว่าค้างไว้จนอันน่ะ
เอาให้มันกิน
ข้างนั้นบ่ได้เอาอิหยังให้มันกิน ข้างเขาก็ห้ำจริง ห้ำอ่อน
ค้างไว้ซื่อๆเนาะ ว่าบ่ขมก็ขมอยู่หน่อยนึง แต่ก็เขา แต่ก็กินได้ อ้าวย่อยอีกมันเบิดละ
น่าหยังตัวนี้
ยังแหละเบิดเยอะมาเบิดเยอะมาเนี่ยบ่ได้ซื้อ แนวหาเอง อืมกี่คนมันพูลงโครกโลด โจกเขาที่เขาหานก็หานเอา อืมเดี๋ยวมันงามหนาใช่เนาะอืมไปแล้วบัดนี้
น้ำบวมปติ
<laughs> หนาซอยแสบาดแบดเบิด ไปกินอยู่เนาะ ไก่ก็บ่ได้ไปทางไหนอยู่แต่เที่ยงไก่ก็ได้ มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนอยู่แต่เที่ยงขึ้นแล้วก็ขึ้นขี่ใส่เตียงบัดนี้
ขี้ขับขี้หุ
บ่ได้ไปทางไหนนี่วนเวียนวนเวียนอย่างนี้ป่าไปอึดก็บ่ได้พากันเขา เมืองไกล บ่ได้ไปทางใดอีหลีนี่พากันนอนอยู่แต่กะลางนี่ เบิดมื้อเบิดเว้นนอนอยู่แต่กะลางบ่ได้ไปหากินอยู่ทางใด เวียนอยู่แต่เที่ยงถ่าแต่เจ้าของเกลือ มันไก่พวกนี้พักนี่ สองตัว ไปหากินเนี่ยเป็นยัง บ่ได้ย้านคนอีกได้ เพราะว่าเพิ่นอยู่นำคนเลยเด้อยู่แต่เที่ยงบ่ไปทางใดนี่ อืมถ้ายางมาใส่ยังบ่ได้มีหนีบ่ได้มีไปลูกบ่อนนั่นแล้วก็สิมานอนบ่อนนี้ เจ็บไหม เออ เอาดิไปนอนอยู่บ่อนนั้นคือเก่าอีก เจ้าของก็กินแล้วก็มานอนอยู่อู่อีก สบายเนาะ กินแล้วแล้วก็นอน มาไว้ขนาดนั้นยาวๆคือกัน เบิ่งหน้านะเบิ่งพุ่นนะ
เบิ่งหน้าตาว่าเป็นตาเอานะ
บาดปั๊บเลย
โอ้นี้นี่ฮันก็ขี้เดียดหน้าเจ้าฮัน
บ่เป็นตาเอาอีหลีหรอบักหาน
มึงเบิ่งนี่นี่นี่ตัวนี้
บ่ทันบางมื้อบางมื้อก็มาเจ็บขาขยัก
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
ขยัก
กระเดียกระดอเบิ่งนี่นี่ เฮ้ยตาปูตาโปนี่
ดีอยู่ดิ จนจ่อย
เด็กไปใหญ่
อยู่หน้าเลย เดี๋ยวค่อยเข้าบ้านคันพ่อใหญ่เข้าบ้านเพิ่นก็ยังเข้า เนาะฮาน เผาหน้าได้เพิ่นนี่โอ้ยหน้าเบิ่งพุ่นน่ะ หน้าเพิ่น บ่ไก่นอนอยู่พื้นเตียงสุรุสลาบอยู่ หรือไปทางใดนี่ดิเอาไปท่านขาดข้ามพื้นเตียงแล้วนี่ ไม้ที่ว่างไว้ละโคงละเคงนี่ไว้ไม้พ่อใหญ่แล้วเอาไว้ไล่ไก่แล้วนี่เบิ่ง ตี ตีมันตายต้มกินก่อน